สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการภาษาพาเพลินกับคุณครูป้าตั๊กนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ สำนวนแรก กระต่ายตื่นตูม หมายถึง การที่คนเราตื่นตระหนกโดยง่าย โดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีซะก่อน
สำนวนสุภาษิต กระต่ายตื่นตูม ว้ายช่วยด้วย แผ่นดินแยกแล้วจ้า แผ่นดินแยก หนีกันเร็วๆหนีกันเถอะ ความหมาย กระต่ายตื่นตูม หมายถึง อาการตื่นตกใจในเหตุการณ์ที่สรุปขึ้นเองอย่างไม่มีเหตุผล ตื่นตกใจโดยไม่คิดถึงเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ด่วนสรุปอะไรง่ายๆ จะหนีกันไหม ถ้าไม่หนีฉันจะหนีไปก่อนแล้วนะ
สำนวนที่สองนะคะ กินบนเรือนขี้รดบนหลังคา หมายถึงการเนรคุณคนค่ะ
ก้าวแต้ม ขึ้นไปบนหลังคาทำไมน่ะ
ขอทำธุระหน่อยนะ ฉันปวดท้องจัง เดี๋ยวจะลงไปเล่นด้วย
ลงมาลงมาอย่าขึ้นไปทำสกปรกบนหลังคา คนเขายิ่งว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคา
ใครกินบนเรือน ขี้บนหลังคา
จะใครซะอีกล่ะ แมวอย่างพวกเรานะสิ คนเขาหาว่าแมวกินบนเรือน แต่ชอบขึ้นไปถ่ายบนหลังคาทำให้เจ้าของบ้านเดือดร้อน คนสมัยก่อนต้องกินต้องใช้น้ำฝนที่รองจากหลังคา ถ้าหลังคาสกปรก คนก็ต้องกินต้องใช้น้ำสกปรก ถ้าแมวถ่ายบนหลังคา เจ้าของบ้านจะเดือดร้อนมาก กินบนเรือน ขี้บนหลังคา เป็นสำนวนหมายถึง ไม่รู้บุญคุณ อาศัยเขาแล้วยังทำให้เขาเดือดร้อนหรือขายหน้า
สำนวนที่สาม ตักบาตรอย่าถามพระ ก็หมายถึงการที่เราจะให้อะไรแก่ใคร เราไม่ต้องถาม เพราะเขาเต็มใจรับอยู่แล้วค่ะ
แม่ชบาจ๊ะ วันเกิดปีนี้เจ้าจะเอาของขวัญหรือเปล่า
จะให้อะไรก็ให้เถอะแหมตักบาตรอย่าถามพระสิ ตักบาตรหรือข้าว่าไม่ทันละมั้งนี่มันใกล้จะเพลอยู่แล้ว โอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นปะโถ ตักบาตรอย่าถามพระหมายถึงการจะให้ของสิ่งใดแก่ผู้ที่เขาเต็มใจรับของสิ่งนั้นอยู่แล้วไม่ควรถามว่าอยากได้หรือไม่ อย่างนี้นี่เองอะต้องช่วยอธิบายทุกตอนเลยเจ้าเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรสักเรื่องเลย
สำนวนที่ 4 น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึงการที่คนเราเมื่อมีบุญวาสนาจะทำความดีอะไรก็ให้รีบทำ
ตอนนี้ที่ตลาดสาวๆร้องหาแต่ขมิ้น แล้วก็มะเขือเทศกับมะขาม จะเอาไปทาผิว อยู่ดีๆ ก็นิยมขึ้นมาซะอย่างนั้น เราต้องรีบเตรียมไปขายเลย จะได้ได้ตังค์เยอะๆ
โอ้ยแจ่มเลยน้ำขึ้นให้รีบตักไปพวกเรา อ้าวไหนบอกว่าให้ไปตักน้ำล่ะแล้วมาหั่นสมุนไพรทำไมเนี่ยปะโถไม่ใช่อย่างนั้น น้ำขึ้นให้รีบตักเป็นสำนวนสุภาษิตหมายถึงเมื่อมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาให้รีบคว้าโอกาสนั้นเอาไว้และเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ให้เต็มที่ก่อนที่ช่วงเวลาที่มีโอกาสดีๆจะผ่านไปโดยมีที่มาจากสมัยโบราณเราจะอาศัยน้ำดื่มจากแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นหลักซึ่งจะมีช่วงน้ำขึ้นน้ำลงเนื่องจากเวลาน้ำลงจะตักน้ำได้ลำบากกว่าดังนั้นช่วงน้ำขึ้นก็ให้รีบตักน้ำมากักเก็บไว้ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอ้า ช่วยกันหั่นช่วยกันตาก รวยแน่คราวนี้พวกเรา
ได้เลย
และสำนวนสุดท้าย ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด หมายความว่าคนเราเมื่อทำอะไรผิดแล้วย่อมปกปิดไม่มิด
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มิด คือความผิดใหญ่หลวงไม่อาจปกปิดไว้ได้สักวันคนอื่นก็ต้องรู้ อย่างนักเลงหนังสติ๊กที่ชอบสาดกระสุนไปทั่วสวนแล้วไปโดนศีรษะชาวบ้านชาวช่องเขาทำความเดือดร้อนให้คนอื่น ไม่นานก็ต้องมีคนรู้ เปรียบได้กับช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิดไม่มิด ช้างตัวเบอเร่อใบบัวใบเล็กกระจิตริดปิดยังไงก็ปิดไม่มิดหรอก เฮ้อ
สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการภาษาพาเพลินแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ลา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 เวลาค่ำคืน ลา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 ข้าข้าวก็พากันตื่นหากิน ลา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 เวลาค่ำคืน ลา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 ข้าข้าวก็พากันตื่นหากิน